กาารรตกง็ดีนะครับผมก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเลยที่เรามีโอกาสได้ไปอยู่ต่างประเทศใช้ชีวิตต่างประเทศนานมากขนาดนี้แล้วก็ได้เรียนรู้วิธีการทํางานของของต่างประเทศด้วยทรื่องที่ผ่นมาที่บินด้ครับค่ะบินประมาณ3ประเทศลงประเทศไทยไหมครับประเทศไทยที่คือแวะมาเก็บสภาพแล้วบินต่อหรือว่าถูกต้องถ้าลงประเทศไทยด้วยก็4 ก็สี่ครับผมก็มีบินไปถ่ายมาที่ญี่ปุ่นแล้วก็กลับมาที่ประเทศไทยเพื่อเตรียมตัวไปอิตาลีช่วงปชิงวีคหลัจากอิตาลีก็ไปลงที่ญี่ปุ่นเลยแล้วเสร็จจากญี่ปุ่นก็กลับมาไทยแล้วก็ไปจีนไปฝรั่งเศสแล้วก็กลับไปญี่ปุ่นอีกรอบหนึ่งครับชีวิตมันต้องเป็นฝั่ยัะไงบ้างก็แต่ละประเทศมันค่าที่จะแตกต่างกันับผมก็จริงๆก็ไม่ค่อยต่างกันหรอกครับเพราะว่าผมถึงส่วนใหญ่ก็พักผ่อนก็นอน การ์ดผอะไอย่างญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างกับประสบการณ์ญี่ปุ่นสนุกญี่ปุ่นสนุกอาจจะด้วยเพราะว่าเป็นประเทศที่เราไปค่อนข้างบ่อยด้วยแล้วเราค่อนข้างจะคุ้นชินกับวัฒนธรรมเขาในประมาณหนึ่งแล้วเราก็เลยอาจจะใช้ชีวิตง่ายในระดับหนึ่งเลยครับการเป็นาางานวมกจะจบตอเปีไหนด้วยครัดีครับสนุกคือพี่พีทุกคนก็คือน่ารักคอยเหมือนเห็นว่าเราเหมือนเป็นชาวต่างชาตินั่นแหละเขาก็พยายามคอย ใช้แคร์คอยดูแลคอยแบบให้เราไม่เครียดหรือว่ารู้สึกเอ็นจอยแบบเขาในกองในกองด้วยมันมีหัวใจมันก็ภาษาเป็นภาษาก็นิดนึงแต่ดีที่ว่าผมมีพี่ล่ามคอยอยู่ด้วยพี่เขาก็คอยช่วยแปลคอยช่วยอะไรทําให้แบบเราคุยกันสนุกเอาจริงพอพอได้ทํางานด้วยกันได้ได้สัมผัสถึงนิสัยของพี่ๆนักสแสดงทุกคนมันเลยทําให้รู้สึกว่าเรื่องของภาษามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรได้ประสบการณ์อะไรบ้างประสบการณ เยอะๆยทั้งประสบการณ์การทํางานแล้วก็การใช้ชีวิตต่างๆด้วยครับผมแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราต้องบินบ่อยแล้วก็บินติดแล้วก็ไกลบ้านมากขนาดนี้ด้วยก็ดีครับผมคิดถึงิดถบ้านนะคิดถึงอจริงผมแบบโทรโทรหาพี่แม่เกือบทุกวันเลยเพราะว่าที่ถึงเด็กๆอาซาน้องอาซากับน้ององเต้ครับผมเราพยายามโทรหาพี่แม่ถามว่าเเด็กๆเป็นไงบ้างดื้อหรือเปล่าวันนี้ พี่โยคอกับอาจารย์เีคอมมีแกหนที่แบกกับเปนไบ้างเออมีม,ม,มั้ยต้องจำข้อได้ไรด้มั้ยไม่สนใจ <c oughs> ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยสนใจเพราะเอาจริงอาซากับน้องกองเต้เอ้ยน้องอาซาเนี่ยเป็นแมวที่ผมรู้สึกว่าน้องเขารู้ว่าแบบต้องอันนี้อันนี้คือกล้องเขาก็จะพยายามแบบปิดทอเหรือไม่พอเห็นกล้องปุ๊บกล้องไม้ใกล้เขาจะแบบเดินหนีไปที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องกองเต้สู้กล้องมาก น้องเต้มีน้องเต้มีน้องเต้เขาจะเป็นแมวที่ค่อนข้างติดคนพอเจอเจอเรากลับมาไงน้องก็จะเดินเข้ามาอ้อนเดินมาถูอะไรอย่างเงี้ยแต่อาซาก็เหมือนเดิมครับนอนไม่สนใจอะไรเทลยเป็่ครั้งแรกที่กลับจ่าึงบ้านนานเลยใช่ใช่นี่ครั้งแรกเลยครับผมก็แอบมีคิดถึงบ้านบ้างคิดถึงอาหารไทยคิดถึงผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรที่เป็นของความน่ช็อคในมิการ์ตอนที่ไปเจอที่แบบวันนี้แบบเฮ้ย อันนี้อาจจะเคยเล่าไปหลายทีแล้วแหละเอาเป็นครั้งแรกเลยแล้วกันที่เรามีโอกาสได้ไปเยือนพี่พี่ที่ประเทศญ,ญี่ปุ่นเนี่พี่พี่แฟนขับชาวญี่ปุ่นเขาจะเป็นประเทศที่พี่พี่แฟนขับเรียบร้อยมากแทบแทบแบบจะไม่กรี๊ดไม่ไม่ค่อยส่งเสียงหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าปรตอยู่ลาเราไปแต่ละประเทศประเทศมาเนี่ยเวลาเราเปิดตัวออกมาออนสเตจเงี้ยทุกคนก็แบบกรี๊ดแบบส่งเสียงแต่พอพีพี่ญี่ปุ่นก็แค่แบบนั่งนั่ง,งนะเอาเอาทับ<อ><อ>หรืออะไรค<อ>รับนั่งตก แ um ค่นั้นเราก็แบบเราเราออกผิดคิวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงมันเป็นวัฒนธรรมของประเทศขอ้วยแล้วเราต้องิวเขายังไงให้ energy เขาต้องแบบเราเราก็ต้องิวเขาไปเรื่อยๆแล้วผมเขาก็จะเริ่มสนุกสนุกแต่เรารู้เลว่าเขาสนุกคือเขาแรงขึ้นใช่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  แบบสบัดสบัดแรงขึ้นช่วงไหนเขาจะรู้สึกสนุกเขาจะสบัดต,ตามเราไปเรื่อยๆด <c oughs> ้วยควานที่เราเป็นนักแสดงเราไหมแกดดันไหมเรามองแรกๆกดดันแรกๆกดดันๆๆแต่พอรู้ว่ามันเป็นเนเจอร์ของพี่ๆเขาเราก็เออพยายามแบบเอนเตอร์เทนยิวเขาไปเรื่อยๆนั่นแหละถ่ายภาพต้นหลังใช่ครับผมอันนี้อาจจะรอรอซีรีส์ออนก็อาจจะมีภาพภาพเบื้องหลังออกมาเรื่อยๆเพราะจริงๆก็ถ่ายไปเยอะเหมือนกันเราไปถ่ายเยอะๆแฟนา อ๋อไม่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 เลยครับผมที่พี่เป็ขับชาวญี่ปุ่นน่ารักคือแบบเขาเขารู้ว่าเรามาทํางานเขาจะแบบไม่มายุ่งกับเราในในพาร์ทการทํางานแต่พอหลังทํางานเสร็จเนี้ยเวลาเจอพี่พี่เขาตามท้องถนนอะไรเงี้ยก็ทักทายกันปกติอาร์ตเมืองหนาวทำอะไรวันศุกร์ตอนนเจ็ดโมงเริ่มสี่คนจะทำอะไรกับห้องกินข้าวอะไรเงี้ยผมก็มีแค่ไม่กี่อย่างเราก็ไม่ไปเที่ยวแล้วก็ทํางานเสร็จก็หาร้านกินข้าวแล้วกลับห้องเพื่อไปทําการบ้านของวันหนึ่งแล้วมีเวลาช้อปปิ้งอะไรอย่างเงเราหมตัวไหมไม่แล้วครับไม่แล้วจริงๆอาจจะพก ว่าผมผมมาที่ประเทศญี่ปุ่นค่อนข้างบ่อยด้วยเราเลยไปช้อปปิ้งค่อนข้างบ่อยแล้วพอเรอบนี้เรามาอยู่นานก็เลยเออเแต่เวลาช้อปปิ้งมันเป็นเวลาพักผ่อนดีกว่าเพราะเราต้องทำงานติดกันค่อนข้างหลายวันด้วยคล้วตอนที่มันไม่ได้ไปเที่ยวบินไปบินมาเพิ่งจะถ่ายเลยมันมีอะไรบ้างนิดนึงนิดนึงอาจจะมีเรื่องของเอ่อเวลานอนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยผมเวลานอนเราเราก็รู้สึกว่าเรานอนเยอะแล้วแหละแต่บางทีรู้สึกว่ามันมันอาจจะเปลี่ยนที่หรือเปลี่ยนเวลาบ่อยเลยรู้สึกว่านอนนอนไม่ค่อยเต็มอิ่มแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะนอนจะได วันนี้สามเมษายนนี้ครับผมก็ซีรีส์ออนตอนแรกแล้วก็ฝากติดตามด้วยครับที่ไทยก็ได้ดูแต่ว่าผมพูดช่องได้ไหมไม่ได้ทุกคนไปติดตามด้วยครับผมถ้าเรื่องนึงตอนที่ไม่รู้มันก็เลยเกิดเป็นประเด็นว่าเออคุณกับตังต้องต้องสัมัเนยังไงอะไรย่เงียไม่มีอะไรไ มากแฮปปี้ครตอนนี้แฮปปี้ทุกอย่างก็รู้สึกว่าเออก็ยังสนุกกับการทํางานนี้อยู่ก็เดี๋ยวเรื่องอนาคตเดี๋ยวให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันครับตอนเหต่ข่าวลือนะคะเพราะผมก็งงเป็นเป็นฟิลงงมากกว่าเพราะว่าเอาจริงๆเราก็ไม่เคยไปพูดที่ไหนว่าเราจะไม่ต่อสัญญาหรืออะไรเงี้ยผมเราก็งงว่าแเออแหลกข่าวมาจากไหนกันแค่นั้นแค่แค่ฟิลงงเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าแบบเราเรามีวางแผนยังไงหรือว่ามีสเต็ปในการทํางานอะไรต่อไปอยู่แล้วครับแต่ กีฬาอะไรเนี่ยผมผมไม่พลาดแน่นอนเนี่ยก็ได้เจอแน่นอนเพราะอยา่มมางแบบคุบอกว,ว่าจำจก็จะแจ้งช่องเลยว่าเพิ่งปีแรกเราจะมีต่างประเทศกับทัน้น,น,นใช่ใช่ใช่เพราะว่าเราเราก็คุยเลยคิวพวกเรื่องงานต่างประเทศเนี่ยว่าตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วแหละ,ละเราก็เลยล็อกช่วงเนี้ยทำงานต่างประเทศเลยอาจจะไม่ค่อยได้เห็นผมมีกิจกรรมกับช่องหรือว่ามีอีเวนต์หรือว่ามี event, ามภารกิจที่ไทยมากเท่าไหร่ครับแต่าพอนักเ็ะแล้วมันก็จะมีละครที่ดีตามที่ ่เรอติดตามครับรอติดตามรอติดตาม <c oughs> แต่ว่าอีกตรงนี้แน่นอนใช่ครับผม <c oughs> จริงๆก็จะมีอีกหลายๆโปรเจกต์ที่ที่อยากจะพูดให้ทุกคนได้ฟังแล้วเหมือนกันคันปากมากๆฮัลลพี่ลองฟังดูได้เลยไปลโหลพี่ลองฟังดูฮัลโฟังดู ก็เป็นเป็นแพลนการแสดงเกี่กย,ยวกับการแสดงนั่แหละก็เดี๋ยวฝากเราติดตามด้วยหลังจากซีรีส์ก็จะมีนอกจากวันคองนอกจากซีรีส์ก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็เดี๋ยวรอติดตาม้วกันว่าจะเป็นโปรเจกต์อะไรจนะจะได้ร <Nem S 3> ู้เร็วๆมีไหมคะถึงไหนต้างรองไม่ไม่ไม่นานไะม่นานาถามก่อนาะไม่เชื่อ แล้วก็ก็อาจจะภายในปีนี้แหละแต่เราไม่ไม่รู้ว่าช่วงไหนก็เป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างใหญ่มากๆคิดว่าทุกคนน่าจะตื่นเต้นเลครับผมเพร่ะผมได้ฟังครั้งแรกก็ตื่นเต้นมากเยเมื่อไหร่คนมองว่าเราไปินตลาดญี่ปุ่นได้เพราะสภาพว่าทุกคนเป็นยังไงการเปิดตลาดแบงนี้ก็ดีนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกคือี่แฟนข่าวชาวญี่ปุ่นทุกคนก็คือน่ารัก น่ารักด้วยทุกคนอยู่แล้วเราก็เลยอยากจะให้พี่ๆหลายๆคนที่อาจจะไม่ใช่แค่ฐานแฟนคลับที่เป็นของเราอยู่แล้วอย่างเงี้ยเขาได้รู้จักเรามากยิ่งขึ้นอาจจะเป็นเจาะกลุ่มตลาดที่พี่ผู้ชายบ้างอ,อะไรเงี้ยอยากให้เขาได้รู้จักหรือว่าได้ได้ได้ไดเห็นความสามารถของนักแสดงไทยมากยิ่งขึ้นเขาเยกาเรียการรู้จักครการรู้จังครับการรูนน้จัการรู้จังการรู้จักเาจาดยัไงกรับเนครับใช่เขาจะกรูกกระดกกระดกกระดูกกระดกระดกกรอะไร อเก็เือแตละกีุ่จะมีเหตุกอไรนะครับญี่นกญรบ้าอือก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันครับผมก็ก็มีมีอะไรบ้างครับรอติดตามรอติดตามค่ะขอถามเรื่องเมื่อวานเห็นว่าเมื่อวามีเหตุการณ์ที่จะต้องทำให้มีตกใจ ผมเป็นอยู่ตะตุ่มแล้วตอนแรกตอนแรกผมก็นั่งกินข้าวแล้วก็อาจจะด้วยความที่แบบผมติดสั่งขา嘛ครับผมนั่งกินข้าวแล้วก็สั่งขาสักพักเอ๊ะทำไมมันยกโยกยกโยกอะไรงเงี้ยผมแต่พอรู้ว่าเป็นแผ่นอินไหวก็แบบตกใจเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่แบบไม่เคยเกิดในประเทศไทยด้วยเนาะในกรุงเทพอะไรเงี้ยแต่กรเทแต่ว่าคือมันก็ไม่มีอะไรแต่ตกใจแค่ตกใจลูกหายครับ <laughs> <laughs> ใช่เพราะว่าเห็นเห็นท,ที่ที่ห้องเขาแจ้งมาว่าหาหา,หานน้องไม่เจอ มันเรือแบบจัดใจหายเจแล้วเจแล้วตอนนี้กลับกลับไปอยู่ที่บ้านเรียบร้อยแล้วครับผมขอบคุณครับขอบคุณมาก